ปลากวนนะพี่กวนนะครับมาแล้ว ขาวๆที่ได้อยู่ ไปลุย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ กลับมาที่แม่ปูเหมือนเดิมครับ มากับ PQ เหมือนเดิมนู่นข้างหลังนู่น จัดอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็เริ่มเล่นเป็นระยะ 4.5 ครับ เล่นเป็นไม้ตายเหมือนเดิม สายหน้าสายเมน10 ปอนด์สายหน้า8 ปอนด์ครับ ใช้เป็น2ตะขอนะครับ ก็เช้าๆเนี่ยอากาศชุ่มเย็นครับเมื่อคืนฝนถ้าจะตก มาถึงประมาณ ตี 4กว่าแล้วครับ สุ่มมืดจัดอุปกรณ์ อ่อยเหยื่อเรียบร้อย ก็เดี๋ยว คาดว่า รอดูตอนเช้าๆครับแดดออกน่าจะเริ่มมีผลงานครับ ตอนมืดๆนี้เงียบกิ๊บเลย ก็เข้ามาไม่มีใครสักคนเลยครับ มาถึงถือว่ามาถึงคนแรกเลย มีพี่ๆน้าๆเข้ามาอีกคนนึงละ เสียงรถกำลังจอด โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปลุ้นกัน ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า วันนี้จะได้ทำปลาเผาหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ไป
มันกินนักนะ แต่เป็นตั้งไหนกาปุ๊บแล้วเฮียนลูกติด
มาแล้ว ปก
แถวปลาล็อกแก
ปลารับแขกมาแล้วครับ เนี่ย ใส่กระชังไว้ก่อนประมาณ
ให้หมามีสองตัวปล่อยพวกมัน
เมาบ่ไว้เถอะ มันเกิน
เกที่ หมานกับ
ไม่ได้ผมไม่ได้เอาไม่ได้เตรียมปลาแอบมาว่ะ ผมเตรียมปลาเผาเอาเกลือมาเนี่ย กินอย่างสวย มา
แล้ว
โอ้
อยากกินแล้ว
โหมาสู้ดีแต่บ่
เดี๋ยวเมียเดี๋ยวหงายต้องกันเบิด ตัวที่สู้ดีๆนะ
เออเลย
ครับแป๊บ โอ้โห
เป็นว่ามันมีเนี่ย
โอ้เข้าไปสอด
มีเนี่ย
ผม นี่เงี้ยมันลาดแบบไม่ใส่
ไม่ตายเลย ไม่ตายไม่ตาย
แล้วหาทับมา
มาแล้วโอ้ย แบกกระชังมัน นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ไอ้ ปัสเมงมา ปัสเมงมา
เอาผมได้ มาล่าง หัวกันนะ4 5เก็บก่อน ปลาน้อยปล่อย ถึงบิดตำโจมตี อุ้ย
บักกวนนะพี่บักกวนนะครับมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้เอาเก็บไว้ละ
<laughs> มาแล้วครับ อีบักกวนนะ ผักเก็บเตื้อ มาแล้ว แดดมามันเริ่มมาแล้วพี่ฮะ มาแล้วมันมากระแดด มันรอแดด
เออ ทำว่าจะเก็บ
นี่มาแล้วมันรอแดด
เก็บเหรอ
มันรอแดดครับแต้มที่สอง มา
เก็บไปแล้ว โคตรเอาโคตรแขนนะ
ไป โอ้ยโอ้ย ไป มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันไปไหน ไปติดต่อครับผม โอ้ ว่า เหี้ย เฮ้ย โอ้ หืม หืม ไปไหนลูกไปไหน เริ่มมาแล้ว รู้สึกเลย เล่นโทรศัพท์อยู่พี่ถ้าผมมีหน้าจอนี่ผมได้หักเรือละ ตาเลือบพ่อมาได้ละ โอ้ยอย่างมันไหลลงเรื่อยๆไปเนาะ ตาย
เอาแม่งไหลลง ปลาน้อย
ใสสวยครับใสสวยโอ้ นี่ครับนะ โอ้กว่าจะมาโอ้ กว่าจะมาแต่ละตัวนี่นานมากครับนานมาก วันนี้สภาพ อากาศ ไม่ค่อยเป็นใจ แต่ก็ยังดีไป ไป ไป เที่ยงกว่าแล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อน วันนี้ปลาไม่ค่อยกินเลย เหมือนฝน จะตกอากาศเหมือนฝนจะตกตลอดเวลา กินข้าวก่อนครับผม ปลาไม่กินช่างมัน มาลูกมา โอ้ย มาครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเพิ่มอีกหนึ่ง ไซส์สวยๆครับ อุ้ย นี่ครับผม กำลังใจมาอีกแล้ว กำลังใจมาอีกแล้ว ไปลุยต่อครับ ปลาหลังฝนปลาหลังฝน น้องนวลยังไม่มาเอาน้องนินรอไปก่อน น้องนวลไม่มาเอาน้องนินรอไปก่อน นินน้อย นินน้อยมาอีกแต้มครับ น้อยมาแต้ม ไป รอน้องนวลต่อครับโหเมื่อกี้ขึ้นข้างหน้าเลยแบบ ตุ่ม มีลุ้นมีลุ้น เจ้าตัวน้อย เจ้าตัวน้อย ลงไปแฮวเลยอ่ะ กินแห่ รอน้องนวล ไม่ใช่ไอ้มูนี่ <laughs> ครับผม ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กลับกันแล้ว สำหรับวันนี้ก็ บรรยากาศทั้งฝน ทั้งลม ครึ้มทั้งวันเลยครับ ปลาไม่ค่อยกิน แต่ยังพอได้บ้างนิดหน่อยครับผม ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวทริปหน้าว่ากันใหม่ ก็เดี๋ยว เราไปดูผลงานรวมกันดีกว่าครับ <coughs> ผลงานรวมวันนี้ ได้ไม่เยอะแต่ก็ยังสนุกอยู่ นี่ครับ โอ้ 4-5 ตัว 5 ตัว นี่เราไปดูของพี่คิวดีกว่าครับ
มันจะรู้อยู่
วันนี้มันต้องเสริมทัพ นี่ เนี่ยย้ายมงเป็นเหตุ ถ้าไปย้ายนี่เหงาเลย
ไงเหงาก็งกเลย
ไปย้ายนี่เหงาจะไหลปอๆกันนะ สูสี ถ้าได้ที่มันดึงเข้าโคไปฮะนี่ เนาะ
แต่ดึงเข้าโคไปสองตัว
นี่ครับ โอ้แต่ตัวนี้ใหญ่3ตัว แล้วก็ปลาเฉลย
จะได้ปล่อยเลยหรือเปล่า เลยจะปล่อยหรือเปล่า
โอเคครับสำหรับคราวนี้ก็ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วครับทริปหน้าว่ากันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ นี่ครับบ๊ายบาย
บาย <laughs> เกือบปาล์ม
ไปเกือบปั๊ม